ได้ต้องเค้นต้องติว
แม่นครับ
น้องกับมันเบิดกำลังใจนะครับ
มื้อนี้ก็ว่าพ่อหน้าพ่อเขมครับพ่อเขมรอรอครับมื้อนี้แบบรอเลยครับรอผิดปกติ
รอแบบผิดปกติ
แต่เการอคนนี้แม่นบ่แต่หมู่นี่ผิดปกติเลย
แม่นมื้อนี้ผิดปกติ
รอแบบผิดปกติ โอ้ยแนวใดก็ได้มันต้องดีใจบ่แนวนี้
อยู่บ่อยู่ก็หาเรื่องให้อังเปาด่า
เออ
รอแบบผิดปกติ
อังเปาท่าอยู่ใน10กว่าคลิปมันยังบ่ได้ย่องอายเลย
เอา
ข่อยว่าย่องใจอ้ายนะอยู่ในใจเสมอ
เออเออ
เราไม่ต้องชมไม่ต้องยอ เพราะว่านี่ก็ไม่ชอบคนมายอเหมือนกัน ชอบดูที่การกระทำบางคนยออาจจะตอแหลก็ได้
โอ้ยพอ
บางคนเขาอาจจะพูดหยาบคายแต่เขาอาจจะรักก็ได้
จะเป็นเจ้าบ่รอครับเนาะ
นั่นเห็นว่าเนี่ยอันนี้ตอแหลก็นั่น
เอาเขาเจ้าขึ้นมาแม่ที่ออกส่วนมันเลยป่ะ
เอาตัวข้างล่าง
เอา <laughs> เขาก็หัวตามนะสวัสดีครับ ฮะ
ถ่ายได้หมดเลย
นี่ครับผมพี่ลบไทย
ก็ฝากติดตาม
สวัสดีครับ
ช่องพีก้อนนะฮะถ้าเปิดซอง
เอา
ว่าน
บอกกับเข้าเจ้าที่ละเนี่ย
สวัสดีครับฝากพี่น้องนะครับ ผมฝากกดติดตามทั้งช่อง YouTube น้องลบไทยเพิ่งสั่งเมื่อวานติดตามได้ที่ลบไทยลำเพลิน Official ครับผม
ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้น่าจะเท่าได้พี่ป70บ่หาถ้าลงคลิป20 30 นาทีที่แล้ว
เออ
70
นั่นแหละเตือนสวย
Subscribe
ๆบรรยากาศที่โดมวันนี้นะครับ ผมสดใสมากนะครับ เอาเขาเจะขึ้นมาเวทีออกทำปะเอาปะเป็นยังขึ้นมาเวทีออกครับเอาตั้งเวทีไหมบ่
ครับเขาสิลื้อแล้ว
สิลือแล้วบ่ครับ
วันนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะรื้อเวทีใหญ่
โอ้
เวทีสาวน้อยสองออกไปนู่น
โอ้เสียไปไว้มังตั้งมังเมื่อ
จะออก
เปิดวง
แม่น
วันที่31นี่
แม่นครับ
อย่าลืมครับพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วได้
วันนี้ก็จะเล่นซอดแจ้งอีกวันแล้วก็จะพรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ไม่เห็นแล้วเวทีเนี้ย
มื้อก็สิบ่เห็นแล้วแต่ว่ามื้อนี้สอดแจ้งว่าก็สอดแจ้งจริงครับป้าสาธุ
แม่นครับ เตรียมพร้อม
นะครับผม
ทุกระบบแล้วครับ
นะครับเป็นกำลังใจนะครับผู้อยู่เบื้องหลังทุกท่าน
31สิงหาอีกสักมือวันนี้28อีก4วัน
8อีก3-4วัน
อ่า
ครับผมนะครับผมฝากเป็นกำลังใจนะครับ ผมให้กับผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ผมทั้งสองทีมสองวงนะครับ ผมเพชรคือกันครับพี่น้องครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ พี่น้องครับ วันนี้เราต้องขอขอบพระคุณนะครับผลิตภัณฑ์ที่เดินเคียงคู่ไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับใจเย็นได้ละนั่นก็คือนะครับผม M150 นะครับผมดื่มวันละขวดชีวิตดีเลยนะครับผม นี่นะครับผมบรรยากาศอยู่โดมเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าหลายใหญ่ห้างครับสำหรับผมเองนะครับ ผมเปิดวงเจอกันนะครับ พี่น้องเปิดวงเจอกันคันผู้ใดอยากพ่อนาไว้ๆกับมานี่แหละครับ พี่น้อง 31 นี้นะครับ ผมรับรองได้ว่านะครับ ผมพี่ๆนะครับ ผมศิลปินนะครับกสิไปเบิ้งกสิได้พ่อนากันน้ำนะครับ ผมในราคาบัตรเขากับว่าแพงครับ129 บาทเท่านั้นนะครับ ผมในราคาบัตรออนไลน์นะครับ ผม ไปตามโปรโมชั่นนะครับผม อันนี้พี่ลบไทยนะครับผมก็เปิดช่องใหม่เนาะพี่น้อง เปิดช่องใหม่ ก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สำหรับผู้ที่เปิดช่องใหม่มื้อนี้บุคลากรที่อบรมมาเมื่อวานนะครับผมก็มีหลายคนหลายท่านนะครับ ก็ถ้า
85 คนแล้ว
ครับผมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้อง นะครับเนาะนะครับผม วันนี้ก็รู้สึกว่าเป็นมื้อที่ดีนะครับผม วันพรุ่งนี้นะครับผมเวทีของสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็จะขับเคลื่อนออกไปนะครับผมจาก โดมสาวน้อยไปเพื่อไปตั้งอยู่ที่นะครับ สนามกีฬานะครับเนาะพี่น้อง แล้วสาวน้อยหนึ่งนะครับผมก็สิได้เข้าแท่นประจำที่นะครับเพื่อที่จะ รับรองการซ้อมนะครับผมของน้องๆแดนเซอร์นะครับบ่ว่าสิเป็น แดนเซอร์ศิลปินนั่นแหละครับพี่น้องต้องใช้เวทีเนาะพี่น้องเนาะต้องประกอบแน่ต้องนี่แน่นะครับผม
เกิดอาจารย์แม้นมีคอนเทนต์
มีคนบอกว่าต้องเอาไป ลงใต้คอมเมนต์พี่เปา คือผมเอาช่องผมไป คอมเมนต์แล้วบอกว่าเอา
ได้
ช่องแบบว่าช่องธรรมดา
เอาช่องก็เล่นช่องเจ้ายามผู้ใดไลฟ์สดก็สวัสดีครับถ้าใครจะว่าคนหูจักเด้อล่ะ
เขาสิกดเข้าไปเอง
เขาจะกดเข้าไป
เจ้าของเอาลิงก์เจ้าของเอาไปกด
อาจารย์หน่วยสวัสดีครับ โอ้ใส่แว่นตาดำไปใส่เนาะอาจารย์ครับ
เอาฝนตก
ฝนจะตกจังได๋ฟ้าจากไปแม่อาจารย์ลองถอดแว่นตาออกเบิ่งติล่ะนั่น
โอ้ย
โอ้ยตายแล้วฝนสิตกวัสนียาออกมาพี่น้องเอ้ยโอ้ยนั่นนั่นนั่นโอ้ยโอ้ยเนาะ
โอ้ย
สายเป็นตายังไปเสียบตาอาจารย์อยู่
ถ่ายคลิป เออ ใส่
อาจารย์ไปใส่แล้วครับเนี่ย ไปใส่
อ้วนยันจักโมง เออ3 ทุ่มแล้วเพราะว่าอยู่นี่เขาเฮ็ดเวทีมาแล้ว โอเค
อันนี้ อันตัวนี้พวกผมสิซ้อมก่อน
ซ้อมทั้งใส่
อืม
เด็ก
นั่น ตอนนี้แล้วก็ ลั่นนี่ซื้อไหมพี่ลั่นเพลงนี่ซื้อ โอ้3 มื้อเด้อพี่เปา3 วันกับวันนี้ นี่นะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือหม่องอยู่เด้อพี่น้อง อันนี้คือหม่องอยู่ผู้อยู่เบื้องหลังเด้อครับ นี่แหละครับพี่น้องอยู่เทิงรถกางเต็นท์นะครับฝนตกมากกะ หงแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง นี่แหละครับหม่องอยู่ของ ทีมคณะผู้อยู่เบื้องหลังนะครับพี่น้อง
บ่น่าเชื่อเลยครับพี่น้อง
ครับแม่นครับผมแทบช็อกครับ
มันก็บ่ขึ้น
<laughs> แทบช็อก
บ่น่าเชื่อเลยครับนี่
แทบช็อก
ไม่น่าเชื่อว่าหมาทำไมเดินแบบนี้
เฮ็ดได้จังไดครับแบบนี้ ยังบ่ใส่รองเท้า
ใส่
ไปใช้บัดนี้ลูกพี่ หิวเข่าด้วยเนาะ
อาจารย์บาสครับ ผมมีเรื่องสิมาปรึกษากับคณะอาจารย์
ผมพาไปบ่
กันก็ได้
เอาเลยครับ
ผมจะเตยก่อนนั่นไหม สาวสอง
เออแต่อยู่แต่ว่าอันตอนเตยจังเอาไว้ที่หลัง
ก่อนเตยก่อนเตย
เอานี่เอาคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตช่วงหลังแล้วบ่เลยแม่นบ่
แม่นแต่ว่ารอเพลง นำครูล่ะ
มาอีกกันบ่ครับอ่ะโอเคนะครับ
เดี๋ยวเขายิงกับบอสอยู่
เดี๋ยวแต่ของโอ้พ่อโปแม่โปเลยตัวนี้
แม่นเพิ่นท่านได้ขอว่าจะเอาเพลงหยัง
ครับครับผมอ่ะนะครับผมส่งกำลังใจกับอาจารย์นักดนตรีนำครับพี่น้องซ้อมเบิดมือเบิดขึ้นครับซ้อมทุกวันนะครับผม ทางทีมของเรานะครับ การทำงานของเราเดี๋ยวนะครับผมคลิปต่อไปผมจะพาไปดูห้องครัว ห้องครัวที่ทุกคนยังไม่เคยเห็นยังไม่มีใครได้เห็นนะครับ นั่นก็คือห้องครัวสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮ็ดใหม่ครับพี่น้องลงทุนเฮ็ดใหม่นะครับแต่สิพายางไปเบิ่งตอนนี้บอกงอน้อยรอดแล้วครับพี่น้องตอนนี้เขากำลังตัดละครสั้นอยู่นะครับพี่น้องรอติดตามไปเลย นะครับละครสั้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมอ่ะนะครับผมเพื่อเป็นการเสียเวลาครับมาคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องกรังสิมันต์บุรพาเพชรบ้านแพงครับหรือว่าอีกหนึ่งช่องนะครับของพี่ลบไทยนะครับผมก็นะฮะติดตามได้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้นะครับผมเนาะอ่ะนะครับผมสุขีหมาสุมันคือไม่ครับพี่น้องความเจ็บได้ความไขยาสุมีลำร้อยกันท่องกับสุขุสุขคนครับพี่น้องครับผมสุขีสุขขังพลังจงมากครับ